สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจา พบกันวันอาทิตย์ ที่ 11 เมษายน 2021 เป็นวันอาทิตย์หลังจากวันอาทิตย์ปัสกา พระศาสนจักรกำหนดให้เราได้ทำการฉลองพระเมตตา ของพระเป็นเจ้านะครับฉลองวันนี้เป็นวันพระเมตตาด้วยนะครับซึ่งเราก็รู้จักกันดีก็ขอ วันนี้ซึ่งเป็นวันพระเจ้าขอพระเมตตาของพระองค์นั้นอยู่กับเราทุกๆคนนะครับ พระวาจาวันนี้ที่นำมาต่อจากเมื่อวานนะครับก็เป็น หนังสือบทศิลาอีกเหมือนกันนะครับเป็น บทที่ 22 ที่พูดไว้นะพูด ถึงคนเกียจคร้านนะครับหัวข้อก็คือคนเกียจคร้าน เป็นอะไรบ้างก็บอกว่าคนเกียจคร้านเป็นเหมือนก้อนหินที่เปื้อนสิ่งโสโครก ใครๆก็ผิวปากดูหมิ่นเขา คนเกียจคร้านเป็นเหมือนกองปุ๋ย ใครไปหยิบเข้า ก็ต้องสะบัดมือ <laughs> พูดสั้นๆนะครับมีอยู่สองข้อเอง นะครับอีกครั้งหนึ่งบอกว่าคนเกียจคร้านเป็นเหมือนก้อนหินที่เปื้อนสิ่งโสโครก ใครๆ ก็ผิวปากดูหมิ่นเขา คนเกียจคร้านเป็นเหมือนกองปุ๋ย ใครไปหยิบเข้าก็ต้องสะบัดมือ <laughs> ก็ เป็นคำพูดสั้นๆแต่ว่า ดูเหมือนว่าไม่มีใครชอบอ่ะ เป็นผู้ที่ไม่มีใครชอบอ่ะคนเกียจคร้านเนี่ยหรือคนขี้เกียจอ่ะพูดภาษาชาวบ้านบอกคนขี้เกียจเนี่ยไม่มีใครชอบเพราะว่า ไม่ได้ ดำเนินชีวิตที่จะมีสาระเป็นประโยชน์อะไรกับ สังคมกับตนเองไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองที่มีนั้นอย่างดีนะครับคนเกียจคร้านเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า คนเกียจคร้านเป็นยังไงลักษณะของคนขี้เกียจเป็นยังไงเราก็รู้อยู่แล้ว <laughs> บางทีหลายครั้งตัวเราเองก็เรารู้สึกก็อย่างนั้นด้วยใช่ไหมเราก็รู้สึกเราก็เคยขี้เกียจด้วยเหมือนกันนะบางทีเอาง่ายๆเนี่ยมาขี้เกียจวันนี้ไม่อยากจะไปทำงานไม่อยากจะสวดภาวนาไม่อยากจะ ทำความดีสิ่งนี้สิ่งนั้น มันมาจากไหนล่ะความขี้เกียจเนี่ย มันมาจาก ข้อบกพร่องของเราเนี่ยนะมันเป็นจุดอ่อนของเราเนี่ยที่เรา เกิดมาแล้วเราก็มีข้อบกพร่องติดมามี สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงชีวิตของตนเองติดมากับชีวิตของเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยความเกลียดคร้านจึง เป็นเหตุก่อให้เกิดความไม่ดีต่างๆได้ใช่ไหมเกิดให้ ความ เสียหายเกิดขึ้นได้ในชีวิตทั้งส่วนตัวทั้งส่วนรวมทั้งสังคมทั้งหมู่คณะอะไรก็เป็นได้นะครับนะมันตรงข้ามกับคนที่ขยันใช่ไหมคนที่ขยันเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นอดทนพยายามก็จะสามารถ ต่อสู้กับสิ่งต่างๆและเอาชนะความยากลำบากต่างๆได้แต่คนเกียจคร้านนั้นก็ วันๆก็ไม่ ทำอะไรและบางทีหลายครั้งนอกจากไม่ทำอะไรแล้วยังทำสิ่งที่ไม่บังควรด้วยใช่ไหม เช่นเที่ยวไปติฉินนินทาว่าร้ายคนอื่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะนี่เป็นเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น ความขี้เกียจนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็น ข้อบกพร่องสำคัญประการหนึ่งในชีวิตของมนุษย์เรานะเพราะฉะนั้นก็บุตรศิลาบอกให้เราทราบให้เรา รู้จักที่จะขยันนั่นเองรู้จักที่จะเอาจริงเอาจังกับชีวิตรู้จักที่จะ ออกแรงที่จะพยายามนั่นเองเพราะว่าไม่ให้เราได้ปล่อยปละละเลยปล่อยไปตามความรู้สึกนึกคิดต่อการผจญล่อลวงต่างๆเท่านั้นนะครับวันนี้พี่น้องที่พ่อบอกแต่แรกนะเป็นวันอาทิตย์พระเมตตานะครับเพราะฉะนั้นขอพูดถึงพระเมตตาสักนิดหนึ่งนะพระเมตตาของพระเป็นเจ้าเนี่ย ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นพระเมตตาเป็นความรักที่พระเป็นเจ้ามีต่อเราพี่น้องทราบดีแหละเราก็รู้แล้วนะครับเราได้รับการสอนได้รับการอบรมและเราได้เรียนรู้ หลายคนและส่วนใหญ่ก็มีประสบการณ์กับพระเมตตาของพระเป็นเจ้าที่พระองค์ทรงคุ้มครองทรงดูแลเราทรงประทานพระพรต่างๆให้กับชีวิตของเรานั้นมากมายหลายอย่างนะพิจารณาดีๆนะครับวันนี้เราฉลองพระเมตตาของพระเป็นเจ้าให้เราคิดถึง ซิว่าใช้เวลาซิว่าความรักของพระองค์ที่มีต่อเรานั้นเกิดขึ้นอะไรบ้างเห็นไหมให้เรามีชีวิตอยู่จนปัจจุบันนี้พ้นจากความผิดพลาดต่างๆมากมายใช่ไหมพระองค์ให้อภัยเรา ครั้งแล้วครั้งเล่าจากการกระทำผิดจากความผิดพลาดของเราจากบาปจากสิ่งที่เราทำใช่ไหม พี่น้องเคยพิจารณาไหมบอกว่าที่พระเป็นเจ้าประทานอภัยให้กับเราเนี่ยมันมากมายจนเราไม่สามารถจะพรรณนาไม่สามารถจะหาอะไรมาตอบแทนได้นะ ถ้าเราพิจารณาดีๆเนี่ยในชีวิตของเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยที่เราทำผิดทำบาปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าพระเป็นเจ้าจะใช้มาตรการของความยุติธรรม เท่านั้นจะใช้ความยุติธรรมเท่านั้นมาตัดสินเราเนี่ยพ่อก็ว่าพวกเราก็คงจะถูกตัดสิน จำคุกไปแล้วตลอดชีวิตไหมบางคนอาจจะถูกประหารชีวิตไปแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นพระเป็นเจ้าใช้หลัก ไม่ใช่ความยุติธรรมแต่พระองค์ใช้หลักของความรักหรือจะเรียกว่าหลักของความเมตตานั่นแหละนะที่ ให้อภัยที่ยกโทษที่ ดูแลเราแล้วก็นำชีวิตของเรามาจนปัจจุบันเนี่ยนะครับให้เราได้รู้จักที่จะทำดีรู้จักที่จะประพฤติชอบรู้จักที่จะเป็นคนที่มีคุณค่าในสังคมเนี่ยเราเคยคิดถึงเรื่องนี้นะถ้าเรา ลำพึงถึงเรื่องนี้ดีๆเราก็จะรู้นะครับขณะที่บอกว่าเราพบยากลำบากเรามีความ ปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้ในเวลาเดียวกันพี่น้องมีอีกคนมากมายในโลกนี้ที่มีปัญหามากกว่าเราที่ยากลำบากมากกว่าเราที่เป็นทุกข์มากกว่าเรา แต่ว่า เพราะพระเมตตาความรักของพระองค์นั้นพระองค์ให้เรามีวันนี้ เราจะทุกข์บ้างจะลำบากบ้างแต่พระองค์ก็ยังรักดูแลเราสำคัญก็คือเราจะต้องตอบสนองความรักของพระองค์อย่างไรแน่นอนที่สุดนั่นก็คือรู้จักที่จะ รักพระองค์และรักเพื่อนพี่น้องเหมือน ที่พระองค์ทรงรักเรานะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้อาทิตย์พระเมตตาเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งที่เราจะรู้จัก สำนึกในความรักในพระเมตตาของพระองค์นะครับจำนะครับว่า ถ้าพระเป็นเจ้าใช้มาตรการ ความยุติธรรมตัดสินชีวิตของเราเพราะว่าพวกเราคงถูกลงโทษถูกตัดสินไป มากมายแล้วแล้วก็โทษนั้นคงจะหนักหนาสาหัสพอสมควรแล้วเพราะว่า ในชีวิตของเราแล้วเราได้ทำผิดได้ทำบาปได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็เยอะแยะอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราโมทนาคุณสรรเสริญนมัสการขอบพระคุณพระเจ้าในความรักในพระเมตตาของพระองค์นะครับขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ